สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกผู้ทุกคนเด้อจ้ะเด้อ มื้อนี้เล็กเป็นหวัดแต่ว่าเล็กก็ส่างแล้วล่ะพี่น้องจ้า อากาศมันดี เล็กตั้งใจไว้แต่โดนแล้วตั้งแต่บ่ทันได้เป็นหวัดพู้นน่ะจ้ะ ตั้งใจไว้ว่าเสาร์อาทิตย์นี้หยุดสิตัดหญ้าพี่น้องจ้า พอดีมาเป็นหวัดหว่างสองสามมื้อหั้นเป็นหวัด ก็เลยเสียงสิแปลกๆแหน่เด้อจ้ะเด้อ พี่น้อง ตั้งใจไว้ว่าสิมาตัดหญ้าเล็กก็เลยมาตัดหญ้าพี่น้องจ้า นี่ละชีวิตมาดามของแท้พี่น้อง <laughs> ของแท้ทุกคนเลยพี่น้องเอ้ยอยู่สวีเดน ถ้าผู้ใดมีเรือนมีซานบ่มีดอกสิบ่ได้ช่วยผัวตัดหญ้า ข้อยเห็นหลายแล้วแถวเมืองข้อยนี่ หมู่กองข้อยผู้เขามีเรือนมีซานอยู่กับผัวอยู่บ้านนอกจั่งซี้ ตัดหญ้าทุกคนพี่น้อง นี่ละเบิ่งเอาโลด มาดามของแท้ บ่เป็นก็ต้องเป็น ต้องหัดต้องทำพี่น้อง คือเรามาอยู่สวีเดนใหม่ๆแล้วเว้าภาษาบ่เป็นก็ต้องหัดต้องทำ ความพยายามตั้งใจมันก็สิสำเร็จพี่น้อง ทุกสิ่งทุกอย่าง พยายามทำ ทำ ตั้งใจทำ ใส่ใจทำ สำเร็จพี่น้อง เรียนภาษาบ่เป็น ตั้งใจ เรียนไปซุมื้อซุมื้อเป็นเองพี่น้อง นี่แต่กี้มันสิตัดเป็นตัดหญ้าแบบนี้ โอ๊ย สตาร์ทเครื่องก็ยังสตาร์ทบ่เป็นพี่น้อง สิมาให้สะพายแกว่งไปแกว่งมาบีบคันเร่งจั่งซี้บ่ เฮ็ดบ่เป็นเด้อ พอได้จับเข้าเทื่อเดียวเท่านั้นล่ะพี่น้อง เป็นเบิด เฮ็ดเป็นเบิดล่ะพี่น้อง แต่ว่าอยู่สวีเดนเด้อ เขาเจ้าให้ความสำคัญกับสนามหญ้าแรงใด แฟนเล็กนี่ อู้ย หญ้ายาวนี่บ่ได้เลยพี่น้อง แต่ว่าหญ้ามันก็มีประโยชน์อยู่เดะ มีประโยชน์จั่งใดจั่งว่ามีประโยชน์ มีประโยชน์ติพี่น้อง หญ้ามันเขียวขจี มันบำบัดอีกอย่างหนึ่งเดะพี่น้อง มันเป็นแบบว่าแนมไปทางใดมันก็สีเขียวร่มรื่น มัน มันมีความสุขทางใจเดะพี่น้อง นี่ เล็กตัดหญ้าเมื่อยเมื่อยพอตัดแล้วแล้วมันมีความสุขเดะพี่น้อง มันเห็นสนามหญ้าเจ้าของงามพี่น้อง เจ้าสังเกตเบิ่งโลด บ่ว่าแต่อยู่เมืองนอกว่าบ่ว่าแต่อยู่เมืองไทย ถ้าเจ้าขี่รถกายเรือนหลังใดนั่น เขาตัดหญ้าเกลี้ยงเกลี้ยงมื่นมื่นต้นไม้ดอกไม้เขางามงามนี่ เจ้ายังอยากแนม แนมเบิ่งจนคอแง้นพู้นล่ะพี่น้อง สังเกตโลด อู้ย เรือนเขาคืองามแท้ อู้ย สนามหญ้าเพิ่นแหม คือปลูกได้งามแท้ แหงนคอเบิ่งพู้นล่ะพี่น้องจ๋า นี่ล่ะ คันนั้นเขาถึงให้ความสำคัญทุกเรือนเลยพี่น้อง เขาปลูกหญ้าตัดหญ้าทุกเรือนเลย คืออีกอย่างหนึ่งมันอาจสิกันฝุ่นได้นำพี่น้อง เพราะว่าหน้าแล้งมานี่ฝนตกมื้อใดฝนบ่ตกนี่บ่ ปื๊ย ว่าแม่นถนนลาดยาง ขี้ฝุ่นไง่ง่องเด้อพี่น้องเด้อ มันก็ช่วยได้เดะพี่น้อง มันช่วยได้อย่างหลายอย่าง หนึ่ง คลุมดิน สอง ให้ความสุขทางใจ มองเห็นสีเขียว สาม ฝุ่นไม่คลุ้งกระจายเด้อพี่น้อง มันมีสนามหญ้า เวลาลมพัดมามันก็บ่ได้พัดเอาดินหอบมานำพี่น้อง ยามลมแรงแรงนี่ สวีเดนนี่ลมแรงเดะพี่น้อง คันบ่มีหญ้านี่มันปลิวเอาดินคลุ้งขึ้นเลยล่ะ เล็กคิดว่า หญ้านี่มันดีเดะพี่น้อง คือบ้านเราเห็นบ่ เวลาลมมา โอ๊ย ขี้ดินไง่กุ่ม เขา อั่น คันมีหญ้าจั่งซี้มันก็ มันก็บ่ไง่พี่น้อง นี่ล่ะ เล็กก็มีอุปกรณ์ตัดหญ้าทุกรูปแบบล่ะพี่น้อง มีเครื่องตัดหญ้าอัตโนมัติ มีเครื่องตัดหญ้าเดินตาม แต่หม้องที่ว่าเล็กใช้เครื่อง อั่น แกว่งไปแกว่งมานี่ เครื่องมันไปบ่ฮอดพี่น้อง เครื่องอัตโนมัตินั่นเขาฝังสายไว้แต่เทิงเทิงพู้น เล็กก็ทั้งข้างข้างมันทั้งขอบมัน เล็กก็ต้องมาตัดเอาเองแบบนี้ล่ะจ้ะ มันจั่งสิงาม หูงามตา เฮ็ดอิหยังก็ต้องค่อยไปค่อยมาเนาะพี่น้องเนาะ ค่อยเฮ็ดเอาก็เป็นเบิด ตั้งใจเอาสู้สู้เด้อพี่น้องซุผู้ทุกคน เล็กก็บ่ได้ อั่น มีหยังหลายดอกพี่น้อง เล็กสิพามาเบิ่งชีวิตประจำวันของเล็ก มื้อนี้เป็นวันหยุดก็อยู่บ้าน ซักผ้าทำความสะอาดบ้าน ตัดหญ้าพี่น้อง มื้อหนึ่งเบิดจ้อย บ่ทันได้เฮ็ดหยังอยู่ ตัดหญ้าก็เบิดเวลาล่ะพี่น้อง เล็กตัดอยู่นี่ขนาดตัดแต่ข้างนอกนอกซื่อซื่อเดะนี่ อ้อมอ้อมแอ้มแอ้ม บ่ได้ตัดเบิดสนามเดะพี่น้อง สามชั่วโมงจั่งว่าแล้วพี่น้องจ๋า ใช้เวลาสามชั่วโมง แต่ว่าก็สมความตั้งใจอยู่ดอกพี่น้อง เล็กตั้งใจไว้ว่าเล็กสิเฮ็ด เล็กก็ได้เฮ็ด เล็กพยายามเฮ็ด สรุปแล้ว ความตั้งใจพยายามและลงมือทำก็คือสำเร็จ เบิ่งติล่ะพี่น้อง ตัดแล้วมันก็งามบ่ล่ะบัดนี้ เห็นบ่น่ะ มันก็สวยเดะพี่น้อง เห็นบ่ มันก็เรียบ เรือนอื่นเขาก็ตัดแฮ่งเรียบ แฮ่งเนียน แฮ่งงาม ย่างไปนี่คันบ่ได้ใส่รองเท้านี่บ่นุ่มไปนำเท้าเลยพี่น้อง นี่เบิ่งผัก มันได้รับแสง แสงแดดพี่น้อง กระเทียมป่า เล็กเอามาปลูกไว้ กินบ่ทันพี่น้องหลาย หน้านี้จักหน่อยเล็กก็สิมาเมี้ยนโรงปลูก อั่น ผักในโรงเรือนนี่พี่น้อง สิปลูกผักสวนครัวจักหน่อยนี่ บรรยากาศให้เบิ่ง ต้นไม้ที่มันเป็นกลางกลางอะ มันก็เริ่มป่งยอดเขียวเขียวแล้วพี่น้อง ขอบคุณที่มาติดตามรับชม สวัสดี